กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่นักท่องเที่ยวนะคะได้รวมตัวกันไปแจ้งความที่สภ.เมืองกระบี่กรณีที่มีบริษัททัวร์นะมาหลอกขายแพ็กเกจทัวร์ที่งานไทยเที่ยวไทยที่เมืองทองธานีเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะพอถึงเวลานักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจริงกลับไม่มีที่พักให้นะคะโดยรวมนะคะตอนนี้มูลค่าความเสียหายนะคะเกือบ สามสิบ ล้านบาทแล้วค่ะซึ่งในการขายแพ็กเกจทัวร์ที่ผ่านมาก็คือเป็นแพ็กเกจคนละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะกรณีนี้นะคะทางรายการเองก็มีตัวแทนของผู้เสียหายนะคะก็คือคุณสรีนะใกล้รุ่งอยู่ในสายกับเราเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะคุณสรีนะคะ สวัสดีค่ะคุณสรีนะคะ ค่ะคุณสรีนะคะตอนที่เราตัดสินใจซื้อแพ็กเกจทัวร์เขาบอกไหมคะว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็รวมค่าบริการอะไรบ้าง
อ๋อเขาบอกค่ะก็คือ
ค่ะ
ราคาเต็มของขายในงานอะค่ะคือสองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
แต่ว่าเขาลดให้อะค่ะแต่ว่าเราก็เลยเพิ่มที่จะเลือกแพ็กเกจทัวร์ไปเกาะพีพีด้วยรวมค่าใช้จ่ายต่อหัวเป็นสามพันสองร้อยบาทค่ะ
สามพันสองร้อย บาทนี่ก็คือมีที่พักให้มีเรือให้ไปพีพีมีอาหารด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ มีเรือไปสี่เกาะแล้วก็
อ๋อ
อีกวันหนึ่งเราก็วางแผนไปเกาะพีพีด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อเราไปก่อนที่จะไปถึงกระบี่เราได้มีโอกาสติดต่อกับบริษัททัวร์นี้เป็นการยืนยันไหมคะว่าเดี๋ยวดิฉันจะไปแล้วนะจองห้องไว้นะ
มีค่ะ
แล้วเขาพูดว่ายังไงคะตอนที่เรายืนยันกับเขา
มี เออเราถามว่าเราจะเข้าเช็คอินวันนี้นะคะแล้วก็ flight บินถึงถึงที่สนามบินวันนี้ค่ะแต่พอเขาบอกว่าเออมาได้เลยเขาเตรียมรถเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
ยังไงก็มาถึงแล้วก็โทรมาที่เบอร์นี้อะค่ะ
ค่ะ แล้วพอเราไปถึงกระบี่แล้ว
คือคอน confirm ล่วงหน้าในเรื่องของที่พักหนึ่งเดือนแล้วก็ confirm อีกครั้งหนึ่งใกล้ๆคือสองอาทิตย์ก่อนหน้าแล้วก็ก่อนเดินทางวันหนึ่งอะค่ะ
โอ้โห confirm สามครั้งเลยนะคะก็ถือว่ารอบคอบพอสมควรแต่พอลงสนามบินแล้วปรากฏว่ามีรถมารับไหมคะ
ไม่มีค่ะ คือคนมารับกลายเป็นว่าเป็นของที่อื่นไปหมด แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็เจอเพื่อนร่วมทริปที่ซื้อมาจากทัวร์เดียวกันทั้งหมดค่ะ
อ่า
ที่แล้วก็เราก็เลยรวมกลุ่มกันภายในสนามบินเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
สรุปว่าวันนั้นเราก็เจอได้ประมาณสี่สิบห้าสิบคนนะคะสำหรับรอบเช้าอะค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลยนะ สี่สิบห้าสิบ คนนี้ถ้าเกิดนั่งเครื่องบินมากันหมดนี่ก็ครึ่งลำแล้วนะคะถ้าลำเล็กกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะคุณสลินะคะทางรายการเองก็ประสานงานนะคะไปยังท่านพันตำรวจเอกพฤทธิพงศ์ นุชนาถนะคะท่านเป็นผู้กำกับของสภ.เมืองกระบี่พร้อมอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับพฤทธิพงศ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะกรณีนักท่องเที่ยวถูกหลอกเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังรับแจ้งความแล้วตอนนี้ดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ในช่วงวันแรกๆนะฮะเราก็ได้รับ
ค่ะ
รับแจ้งก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วฮะ แต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยยังมีผู้เสียหายจำนวนไม่มากและอย่างหนึ่งก็คือทางโรงแรมเนี่ยเขายังไม่ปิดนะฮะก็ยังพาเข้าพักได้แต่พอหลังๆพอเป็นวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เสียหายเพิ่มมากขึ้นทีนี้โรงแรมเขารับไม่ไหวนะครับโรงแรมภูพระนางเนี่ย
ค่ะ
ก็ปิดปิดโรงแรมพอปิดโรงแรมเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้าพักไม่ได้ฮะทีนี้ในส่วนของ
ค่ะ
สภ.เมืองกระบี่เนี่ยเราก็รับแจ้งความในเบื้องต้นเนี่ยช่วงช่วงแรกเนี่ยเรารับในข้อหาฉ้อโกงเพราะว่า แนวทางหรือวิธีการในการกระทำความผิดเนี่ยมันเข้าข่ายตามกฎหมายฉ้อโกงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นมาแจ้งความเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรา สอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยก็ทราบว่ามีการเปิดบูธในที่ต่างๆและเข้ามาในลักษณะที่บริษัททัวร์เนี่ยจะ ไป ทำให้เขาเข้าที่พักเนี่ยเข้าที่พักไม่ได้ก็คือหมายถึงว่ามีเจตนาในการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยขณะนี้เราก็ดำเนินคดีเขาในข้อหาฉ้อโกงประชาชนครับผม
อืม ค่ะท่านผู้กำกับคะกรณีนี้นะคะทางรายการได้ประสานงานไปยังคุณวิยดาศรีรางกูลซึ่งเป็นผู้อำนวยการของททท.ที่กระบี่ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.
ครับ ครับ
วิยดาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะในกรณีนี้นะคะททท.เข้ามาช่วยเยียวยาหาที่พักที่เที่ยวต่างๆให้นักท่องเที่ยวทั้งหมดยังไงบ้างคะที่เกิดปัญหาค่ะ
ค่ะก็ในช่วงแรกนะคะที่นักท่องเที่ยวมาแล้วยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนหลอกลวงนะคะพอมาปั๊บเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าพักได้ในช่วงเมื่อเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะที่พอเรารู้ปั๊บเราก็เข้ามาดูแลคือเริ่มคุยกับทางสมาชิกสมาคมโรงแรมที่สามารถที่จะจัดหาโรงแรมในราคาพิเศษสุดให้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็จัดสรรนักท่องเที่ยว ให้ไปพักตามโรงแรมต่างๆแล้วก็หาบริการทัวร์ให้ในราคาพิเศษเช่นกันค่ะก็ สามารถบรรเทาไปได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็อย่างน้อยที่สุดก็คือมีที่พักแล้วก็แน่นอนดีกว่าโรงแรมที่เขาจองมาแน่นอนนะคะแต่ในราคาแค่ในช่วงนั้นเราหาให้ได้คือ หนึ่งพัน บาทนะคะก็ถือว่าพิเศษมากแล้วเพราะว่าระดับสี่ดาวห้าดาวเนี่ยเขาขายปกติคืน
โอ้พิเศษมาก
ห้าพัน หกพัน เขาก็ลดให้เหลือพันบาทสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะดีแล้วค่ะเป็นการช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้คนมั่นใจในการท่องเที่ยวที่กระบี่ด้วยนะท่านผอ.วิยดาคะแต่ว่าในกรณีของบริษัทกระบี่ภูพระนางทราเวลแอนด์ทัวร์รวมถึงโรงแรมด้วยนะคะททท.จะดำเนินการยังไงไหมคะเพราะว่าเขาไปขาย
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
แพ็กเกจทัวร์ในงานของเรา
อ๋อ คืออันนี้จริงๆแล้วต้องขอเรียนบอกว่าในในการอนุญาตหรือการควบคุมดูแลเนี่ยไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของททท.นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
จะเป็นหน้าที่ของสำนักทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะซึ่งจะเป็นคนออกใบอนุญาต นะคะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ในเรื่องนี้จริงๆแล้วท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเองซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสำนักทะเบียนเนี่ยก็ได้เข้ามาให้การดูแลแล้วก็ส่งทีมจากศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประจำอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มาประจำอยู่ที่สนามบินกระบี่เรียบร้อยแล้วนะคะคอยให้บริการนักท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่ายังติดค้างก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินไว้แล้วแล้วก็ประสงค์ที่จะเดินทางมาแต่รู้แล้วว่าตัวเองโดนหลอกนะคะก็คือ
ค่ะ อืม
ขณะนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าภูพระนางเนี่ยปิดบริการไปเรียบร้อยแล้วแต่เขายังประสงค์ที่จะเดินทางมาอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีชุดดูแลนักท่องเที่ยวโดยตรงจากศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสำนักปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะมาประจำและแล้วก็จะมา
ค่ะ
standby อยู่ที่สนามบินพร้อมกับสมาชิก เจ้าหน้าที่จากสมาคมท่องเที่ยวนะคะที่จะจัดสรรโรงแรมให้
ค่ะ
แบบเดิมนะคะโดยจะทำอย่างนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่สิบสองเมษายนนะคะเพราะว่าพอเข้าช่วงสงกรานต์แล้วเนี่ยห้องพักจะเต็มอยู่แล้วนะคะซึ่งช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะหาห้องพักให้ได้เพราะฉะนั้นก็ใครที่ซื้อตั๋วแล้วแล้วต้องการที่จะเดินทางมาอีกในขณะนี้จนถึงวันที่สิบสองเนี่ยติดต่อได้นะคะโดยจะมีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้เผอิญเพิ่งเพิ่งเมื่อวานคุยกับท่านปลัดเนี่ยท่านปลัดเพิ่งส่งเจ้าหน้าที่มาในวันนี้เนี่ยเลยตอนนี้ขณะนี้ยังไม่มีเบอร์แต่เดี๋ยวพอได้เบอร์โทรศัพท์สายตรงแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถโทรติดต่อมาก่อนการเดินทางได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
จนถึงวันที่สิบสองอันนี้ช่วงหนึ่งเคสแรกในกรณีที่สองคือหลังจากช่วงสงกรานต์ไปแล้วจนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปแล้วจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมอันเนี้ยเดี๋ยวสมาคมเนี่ยจะจัดประชุมสมาชิกให้จัดทำแพ็กเกจราคาพิเศษสำหรับผู้เสียหายทั้งหมดใครประสงค์อยากจะมาเดินทางอีกโดยเฉพาะเฉพาะกรณีนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ได้รับสิทธิพิเศษโดยเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะคะขออนุญาตให้ทำการบ้านกับทางสมาชิกสมาคมก่อน
ค่ะดีค่ะ
นะคะว่าผู้ประกอบการรายใดประสงค์ที่จะช่วยเหลือนักเที่ยวแล้วก็อยากที่จะเชิญชวนให้นักเที่ยวเดินทางมาเที่ยวอีกนะคะเราก็จะจัดให้ในราคาพิเศษโดยเรารับรองให้นะคะว่าท่านจะได้เที่ยวอย่างสบายใจนะคะและได้พักอย่างดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผอ.วิยดานะคะก็ต้องขอบคุณทางท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดรสุวัสดิ์สิทธิหล่อนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ส่งหน่วยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวไปอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยเราก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะฉะนั้นใครมีปัญหาก็ร้องเรียนผ่านเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนได้อีกทางหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราช่วยรวบรวมข้อมูลให้แต่ว่าในส่วนการดำเนินคดีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนซึ่งเป็นข้อหาหนักมากนะแล้วเราก็จะติดตามความคืบหน้าจากทางตำรวจด้วยขอบพระคุณทางท่านผู้กำกับพุทธิพงษ์อย่างยิ่งนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะคราวนี้นะท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะพิธีกรคนสวยของเราพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องวันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะพาพี่ปุ๊กนะคะและคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องราวดีๆกันวันนี้จะได้พูดคุยกับคนดีค่ะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีบางมดค่ะลงพื้นที่ไปในชุมชนที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็คือชุมชนประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก นะคะ พวกเขาเข้าไปทำอะไรคะ ไปทำกิจกรรมดีๆ ไปสร้างอาชีพให้กับชาวชุมชน รวมถึงไปสร้างกิจกรรมกับน้องๆเยาวชน เป็นกุศโลบายนะคะ เพื่อที่จะดึงเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วย ตามไปชมกันค่ะ